คุณผู้ชมฮะเรื่องแรกเนี่ยนะครับที่จะชวนคุยแล้วก็นำเสนอก็คือกรณีการเดิน ธุดงค์ขออภัยฮะ
ครับ
จาริกธุดงค์นะฮะของหลวงตาบุญชื่นก็คือหลวงตาบุญชื่นเนี่ยก็คือได้ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับว่าเป็นพระสายธุดงค์
ครับ
แล้วก็ท่านก็จะท่านทำแบบนี้มานานแล้วนะฮะในภาพที่เห็นเนี่ยก็คือท่านก็เดินจาริกนะครับเป็นวันที่15วันนี้เนี่ยคือออกธุดงค์นะครับเท้าเปล่า จาก โรงเรียนวัดบ้านในตำบล ท่าอุแทนะครับ อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี นี่ฮะพอหลวงตาเริ่มออกเดินเนี่ยนะครับก็จะมุ่งหน้าเข้าไปที่ตัวอำเภอเมืองกาญจนดิษฐ์บรรยากาศครับสองข้างทางเนี่ยก็มี พุทธศาสนิกชนนะครับคนที่ศรัทธาในหลวงตาบุญชื่นเนี่ยนะครับก็มาถวายน้ำปานะขอพรถวายดอกไม้เพื่อความเป็นสิริมงคล การเดินจาริกธุดงค์ครั้งนี้นะครับตามกำหนดการเนี่ยนะฮะที่หลวงตาบุญชื่น ได้เคยบอกเอาไว้จะใช้เวลาธุดงค์5 เดือน จะเลาะไปตามตะเข็บชายแดนด้วยนะครับเข้าไปที่กาญจนบุรีแม่สอดจังหวัดตากแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านแล้วก็จะวกกลับมาที่นครพนมซึ่งเป็นแผ่นดินเกิด ผ่าน 24 จังหวัดนะครับระยะทาง 3,415 กิโลเมตร แต่ทีนี้นะฮะในประเด็นนี้นะครับก็เป็นการเดินแสวงบุญหรือว่าเป็นในมุมที่หลายคนก็มีความเชื่อความศรัทธา ตอนนี้มันมีประเด็นที่เกิดขึ้นนะครับที่จะต้องมีการตรวจสอบนั่นก็คือการขอรับบริจาคเงิน เข้ากองทุนเพื่อพระนิพพานชมรมคณะลูกหลานศิษย์หลวงพ่อวัดวีรโชติ ผ่านบัญชีธนาคารออมสินที่ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเล่าอย่างนี้คุณผู้ชมฮะคือมันมี คนที่เข้าไปร่วมกับคณะของหลวงตาบุญชื่นน่ะ
ครับ
เดินจาริกแล้วก็อาจจะเดินตามท่านอยู่ในทีมงานอย่างเงี้ยนะครับและมีการไลฟ์สด มีการใส่เสื้อมีการแปะเลขบัญชี ให้ร่วมบริจาคผ่านเข้าบัญชีเนี่ยกองทุนเพื่อพระนิพพานที่ว่าเนี่ย โดยมีการให้เหตุผลว่าตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะเอาเงินบริจาคเนี่ยให้ได้ 1,300 ล้านบาท เพื่อจะเอาไปช่วยโรงพยาบาลที่ขาดแคลนเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ แต่ประเด็นมันเกิดขึ้นก็เพราะว่าจุดประสงค์การเดินธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่นตั้งแต่ต้นไม่ได้มีเรื่องของการเรียกรับบริจาคเงินหรือว่าตั้งเป้า 1,300 ล้านแต่อย่างใด เพราะเรื่องนี้นะครับผู้สื่อข่าวเราเนี่ยก็สอบถามไปที่หลานชายของหลวงตาบุญชื่นนายสุริยาบอกว่าการเดินธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่นเนี่ยเพื่อต้องการให้สาธุชนรู้จักการให้ทาน ที่สำคัญหลวงตาก็เคยประกาศอย่างชัดเจนแล้วว่าจะไม่แตะต้องเงินและไม่ขอรับบริจาคเงินไม่ว่ากรณีใดทั้งสิ้นทีนี้พอผมเล่าถึงตรงนี้
ครับ
มันก็เกิดคำถามว่าอ้าวแล้วก็คนที่ไปเดินตามแล้วไปขึ้นเลขบัญชีได้ยังไงบางคนใส่เสื้อที่ติดข้างหลังแล้วมีเลขบัญชีด้วยก็เดินกับหลวงตาเนี่ยมันมาได้ยังไงเรื่องมันเป็นอย่างนี้ฮะมันมีจากกลุ่มบุคคลหลายคนหลายหน่วยงานเนี่ยเคยเข้าไปขอพบ ขอบารมีหลวงตาบุญชื่นบอกว่าขอเปิดรับบริจาคอย่างนี้แหละด้วยความที่หลวงตาบุญชื่นเนี่ยนะฮะคือท่านก็เป็นพระที่มีเมตตาคือเอาอย่างนี้เหมือนกับว่าท่านน่ะก็ไม่ได้พูดออกมาว่า ไม่ได้ แต่ท่านก็ไม่ได้ตอบรับมันก็ไม่ได้แปลว่าท่านอนุญาตนะคือไปขอท่านก็ไม่ได้พูดอะไรแต่จะไปบอกว่าไม่ได้อย่างเงี้ยท่านด้วยความเป็นพระที่มีเมตตาท่านก็ไม่ได้พูดอย่างนั้น
ครับ
จึงไม่ได้ปฏิเสธกลุ่มบุคคลเหล่านั้นไปอย่างแบบชัดเจนนะฮะมันก็เลยกลายเป็นว่ากลุ่มบุคคลเนี้ยที่เข้าไปขออนุญาตเนี่ยเขาก็เลยอาจจะไปเข้าใจเอาเองว่าอ๋อการที่หลวงตาบุญชื่นไม่ได้พูดอะไรคืออนุญาตหรือเปล่า
ครับ
มันก็เลยมีการเปิดรับบริจาคอันนี้เกิดขึ้น ซึ่งหลานหลวงตาบุญชื่นก็ยืนยันว่าการเดินจาริกธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่นเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับการตั้งเป้าที่จะให้ได้เงินบริจาค 1,300 ล้านแต่อย่างใดนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งหลวงตาบุญชื่นเนี่ยนะครับถือว่าเป็นพระที่ปฏิบัติธรรม กรรมฐานแสวงบุญจาริกธรรมตามรอยหลวงปู่มั่นภูริทัตโตพระเกจิชื่อดัง เพื่อหาความสงบในชีวิต หลวงตาบุญชื่นเนี่ยนะครับก็เดินจาริกธุดงค์เท้าเปล่าในทุกปีเริ่มมาตั้งแต่ปี 59 นะครับจนถึงปัจจุบันซึ่งทุกปีหลวงตาก็จะเดินจาริกธุดงค์เป็นระยะทางกว่า 1,000 กิโลเมตรจากภาคอีสานบ้านเกิด ไปตามภูมิภาคต่างๆเพื่อเป็นการบำเพ็ญเพียรมีจุดประสงค์หลักเพื่อให้ทุกคนเนี่ยรู้จักการให้ทานไม่เคยมีการเปิดขอรับบริจาคอะไรแต่อย่างใดนะฮะแต่ทีนี้ตอนนี้มันต้องมีการตรวจสอบครับผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าขณะนี้กำลังมีการตรวจสอบนะครับว่ากองทุนเพื่อพระนิพพานชมรมคณะลูกหลานศิษย์หลวงพ่อวัดวีระโชติเนี่ย ขออนุญาตเปิดรับบริจาคอย่างถูกต้องหรือไม่ เพราะหากไม่ขออนุญาตก็จะเข้าข่ายทำผิดกฎหมาย และจนถึงขณะนี้มันมีสาธุชนเนี่ย ได้บริจาคเงินโอนเงินเข้ากองทุนเนี่ยโอนไปละแต่เท่าใดเนี่ยเรายังตรวจสอบไม่ได้มันยังไม่มีการเปิดเผยตัวเลขออกมาคุณผู้ชมฮะแม้แต่ครั้งเดียว และในช่วงเย็นวันนี้ซึ่งเชื่อว่าน่าจะตรงกับเวลาที่เรากำลังออกอากาศอยู่ คณะของหลวงตาบุญชื่น จะมีการประชุมกันนะครับเพื่อหารือถึงกรณีนี้แหละเป็นการเร่งด่วน ว่าจะทำยังไงดีเพราะพูดง่ายๆก็ไม่อยากให้หลวงตาบุญชื่นเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงมันจะสร้างความเสื่อมเสียขึ้นมาได้ เดี๋ยวผลประชุมจะเป็นยังไงทางคณะหลวงตาบุญชื่นเขาจะเคาะออกมายังไงเนี่ยเดี๋ยวทาง TOP NEWS เรารายงานให้ฟังอีกทีหนึ่งแต่เคลียร์ตรงนี้ก่อนว่าหลวงตาบุญชื่นไม่เคยบอกว่าเดินธุดงค์ครั้งนี้จะต้องได้ยอด 1,300 ล้านบาท
ครับ
มีคณะหนึ่งเหมือนกับว่าไปขออนุญาต